This is for all the independent ladies. Let's go.
โอ้ กูไม่อยากเห็นรูปกูนะ เป็นไรเจ๊กี่
ฮะ ก็ ถามแพรว่ารูปกิฟอะค่ะ
วันนี้เป็นวันเปิดเทอมของพวกเราทุกคนนะคะจะเห็นได้ว่ามีสองมาตรฐานเหลือเกินบางคนผมยาวก็ยาวยาวไปเลยนี่ผมสั้น
จะเย็นคอ
เย็นหูก็เลยทีเดียวเรียกได้ว่าเย็นจนไม่คันเลย เราจะมาถ่ายบรรยากาศวันแรกที่มาเจอกันนะฮะของเทอมสองอันนี้คืออะไรครับ
แพลว่า
present หน่อยเออ
ของขวัญวันเกิดให้กีฟทำเองว่าเอง
อันนี้คือภาพเหมือนคนใช่ไหมใช่
บอกว่าอะไร
แต่สวยนะ
ตัวจริงสวยกว่าแรก
อ่ะทำไม มันแรงตรงนั้นแหละ
วันแรกก็วันแรกแรกค่ะ
เป็นตัวอย่างที่ดีให้กับเด็กอยวนะครับโอ้ยมาก่อนเพลงอีกเห็นไหม รู้สึกยังไงบ้างกับการเป็นแบบอย่างในการนำให้น้องๆมาเข้าแถว
เป็นมปลายห้องแรกที่มาเข้าแถวก่อน
ดูที่ตัดผมมันติ่งหูน้องติ่งหูไหมติ่ง
แล้วก็จะเป็นห้องแรกที่คุยเสียงดังมากที่สุดในโรงเรียนเลย
เดี๋ยวเจ้า
แล้วเราอยากจะให้ทุกคนเห็นว่าม หก เข้าแถวเป็นยังไงและและและดูม หนึ่ง ม หนึ่งที่เพิ่งเข้ามาโรงเรียนเข้าแถวเป็นยังไงนั่นแหละความต่างมันอยู่ตรงนั้น แต่สักอย่างกับกล้องวิดีโอนี้หน่อยกับรายการ มันไม่มาเรียนกันทั้งคนด้วยมันยังไม่ปิดคอร์สหรอ
What? I don't need a man, I don't need a man. I don't need a man, I don't need a man. 정말? I don't need a man, I don't need a man.
รายการล้วงลับตับแตก
เออ
นี่ค่ะเราจะมาดูกันว่าวันแรกชวนเอาอะไร
ไม่ไม่อันนี้เป็นไม่ใช่ชวนธรรมดาเป็นชวน The Voice นะหลังจากเขาได้ออกรายการ The Voice ได้ได้ดูคลิปของตัวเองหรือยัง
ไม่ได้ดูเลยมันดูไม่ได้ ดีนะ
อันนี้ในกระเป๋าเขา
นิสิตจุฬา
นิสิตจุฬามีเราจะทำการ
สามเล่มค่ะ
มีกระ นี่นะฮะจุฬาชนบทนะฮะมีบอดี้โกฟนะฮะ
ใช้บอดี้โกบ
เฮ้ยตารางสอนใหม่ตื่นเต้น อ่าอ่าไป
นี่ค่ะ มีอะไรมั่ง ภาษาอังกฤษ
ภาษาอังกฤษภาษาไทย อะไรคณิตศาสตร์
คณิตศาสตร์
ภาษาไทยความจริงก็ไม่ออกมากลัวมีเรียนขอแรง
อยากดูกระเป๋าเราไหม
เดี๋ยวเราจะมาถ่ายวิดีโอในการดูตารางสอบใหม่ไปพร้อมๆกันนะฮะ เออเหมือนเดิมป่ะวะนะ
เหมือนเดิม
เหมือนเดิมใช่ ตารางสอบใหม่เหมือนเดิมใช่
เหมือนเดิมเป๊ะอ่ะ
มีอาจารย์สุกัญญาด้วย
เฮ้ยจริงไม่ได้ไหนอะ
วันที่สองอะวันอังคารอะ
เฮ้ยเปลี่ยน
โอ้ยงานบ้านเฮงซวยไง
เปลี่ยนโอ เออออกกล้อง ไม่หมายถึงว่าเทอมที่แล้วไงงานบ้านอันนี้ตาสุกัญญา อ๋อต้องทำความเคารพด้วยสิ อ้าว
อันนี้ฟ้องเลย
ปลอมมากจริงๆ
ก็ยินดีต้อนรับพวกเราเข้าสู่ภาคเรียนที่สองปีการศึกษาสุดท้ายที่เธอจะได้ใส่ชุดนักเรียนแบบนี้ ปีหน้า ไม่มีสิทธิ์ได้ใส่อย่างนี้แล้วนะคะ
ก็ไม่แน่หรอกถ้าไม่ซ้ำนะ
เป็นนักแสดงนอกจากใส่อยู่ที่บ้าน นะคะถ้าเธอใส่มาเขาสามารถจับได้เพราะว่าผิดกฎหมายอันนี้คือเรื่องจริง นะคะนี่คือผิดกฎหมายนะเธอต้องเปลี่ยนไปใส่ชุด ชุดที่คนอื่นเขาใส่เช่นเวลาเด็กเสิร์ฟเขาก็ใส่แบบนี้แหละใช่ป่ะนะคะก็เทอมนี้กิจกรรมเยอะอย่างที่ผอ.บอก นะคะก็ เลี่ยงได้ ก็เลี่ยงด้วยความละมุนละม่อม แต่ส่วนใหญ่แล้วมักจะเลี่ยงไม่ได้ เพราะทุกอย่างมันมีความจำเป็นสำหรับเราหมดนะคะแต่ก็ต้องแบ่งเวลาให้ถูกต้อง
ละครคุณธรรมอีกสักปีไหม
แล้วก็ เรื่องแรกเลยวันนี้วันแรกจริงๆห้องนี้น่าจะเป็นตัวอย่างได้ นะคะแต่หลายๆคนยังไม่เป็นตัวอย่างนะอบรมนะเรื่องแรกคือการรักษาระเบียบวินัยอยากให้หนูออกไปจากโรงเรียนด้วยความ ชื่นชมด้วยความกล่าวถึงในทางบวกเสมอ นะคะเพื่อที่จะได้ฝึกเป็นนิสัยของเราเช่นอะไรวันนี้วันแรก ผมผมผม นะคะ คนที่ตัดเรียบร้อยแล้วเห็นติ่งหูปรบมือให้ตัวเองหน่อย
ปบทำไมเนี่ยคนแล้วปบทำไมเนี่ย
นะคะเพราะฉะนั้นหนูก็ไปดูแลตัวเองให้ดีพรุ่งนี้หวังว่าคงจะได้หน้าตาที่
หนักกว่าไหม
ถูกระเบียบที่สุดแล้วใครที่ยังไม่ได้ถ่ายรูปอะไรไว้พรุ่งนี้ไปจัดการถ่ายซะให้เรียบร้อยนะคะเพราะเธอต้องใช้รูป นะคะ ในการจบที่ถูกระเบียบนะ อ่ะคราวนี้เรื่องต่อไปเมื่อกี้มีอาจารย์มาชมเชยเพื่อนเราบางคน นะคะคงไม่ต้องเอ่ยชื่อก็ได้ว่าจะเอ่ยดี ปิดเทอมมาช่วยงานโรงเรียนบ้าง นะคะเช่นมาเป็นผู้นำมัคคุเทศก์
อาจารย์ไม่ไม่ต้องเอ่ยแล้ว
นะคะ
<laughs>
นะคะแล้วก็วันนี้มีเพื่อนเราบางคนก็เรียนหนักแม่ปิดเทอมแล้วก็ไม่สบายโทรมาลาก็มีเหมือนกันนะคะ
ใครคะ
อัธวี ไม่สบายนะคะอ่ะ
แล้วคนที่สบายนี่คือไม่ได้เรียนใช่ไหม
ปิดเทอมมีอะไรอยากจะบอกอยากจะกล่าว เทอมนี้อยากจะเรียนรู้เรื่องอะไร อ่าประชาธิปไตยพูดมา อยากให้ครูปรับอะไรบ้างอ่ะครูอยากให้เธอปรับอะไรแล้วตอนนี้เธออยากให้ครูปรับอะไรบ้าง
อยากให้โรงเรียนปรับเปลี่ยนท่อน้ำนิดนึงมันดัง
อ่าหนึ่งสองสามไม่มีถือว่าจบเดี๋ยวให้ภาสินีเช็คชื่อก่อนพอแล้วค่ะ
อ๋อครับขอบคุณครับอาจารย์
ภาสินี
ทุกคนรู้สึกยังไงบ้างครับกับการเปลี่ยนห้องเรียน รู้สึกคุ้นไหมห้องเนี้ย คุ้นไหม คุ้นไหมคุ้นไหม อ่ะดู ตั้งแต่สมัยม ห้าทับสองนะก็เราเรียนเคมีห้อง ทำตอนนี้ก็หกทับสองกำลังเครียดกับเรื่องแอดมิชชั่นตั้งแต่เปิดเทอมครับผมเพราะเป็นช่วงที่ สุดๆแล้ว <laughs> เป็นช่วงพีค อ่าเราขอสัมภาษณ์นางพยาบาลหน่อยนะครับนางพยาเฮ้ยผมยาว ผมยาวรอดผมยาวรอดอยู่
รู้สึกเครียดมากค่ะ
กับพยาบาลใช่ไหมครับ มีสอบที่ไหนบ้างครับบอกเพื่อนๆน้องๆอยากจะตามรอย
มหิดลจุฬา
บอกน้องหน่อยว่าส่วนใหญ่ใช้คะแนนอะไรบ้าง
ไม่มีพยาบาล
โรงพยาบาลจุฬาไงมีปะวะ เออพยาบาลอย่างนี้ พยาบาลอย่างนี้ก็ไม่ผ่านนะต่อยหน้านะ
ใจดีใจดีนอกนอกเครื่องแบบ
อ๋อ
ใจดีมาก
อันนี้เป็นนักเรียนอยู่
นี่คุยคุยกับพยาบาลอีกคนนึง
อันนี้เป็นอีกพยาบาลหนึ่งได้ข่าวว่าตอนแรกสอบเทคลงในเทคนิคการแพทย์ไป
เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้ว
แต่เป็นพยาบาลแล้ว
พยาบาล
อาจารย์มาแล้วอาจารย์มา